สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่บริเวณด้านหน้า วิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขนะครับผมอยู่ที่ ลานพระบรมรูปนะครับสมเด็จพระบิดาและ สมเด็จย่าประทับคู่นะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับ บัณฑิตนะครับ ที่เรียกว่าเดินทางไกลมาจาก ใต้สุดเลยนะครับ อ่า ยังไม่ได้คุยกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะ หาโอกาสเข้าไปคุยเลยนะครับ เพิ่งมาเจอนะครับ แต่ที่จำได้ก็คือ บัณฑิตคนนี้นะครับ อ่าก็คือน้องเกสรานะครับ ก็พบเจอน้องตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยครั้งแรกเลยนะครับปีหนึ่ง จน มาถึงวันนี้นะครับวันสำเร็จการศึกษาเดี๋ยวจะไปพูดคุยกัน นะครับ ขออนุญาตหน่อยสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่แล้วก็ บัณฑิตนะครับขอพูดคุยหน่อยนะครับ อ่ะ ไหนไหน เชิญครับเกสราใช่ไหม
ค่ะ
เกสรานะครับเดี๋ยว เชิญญาติด้วยนะครับเชิญเชิญยืนด้วยหน่อย เกสราเพิ่มเติมอ่ะแนะนำหน่อยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเกสรากามะค่ะ อยู่อ่าวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขสาขาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
ครับ วันนี้เกสรานะครับ มาพร้อมกับใครบ้างวันนี้ครับ
อ่ามีแม่แล้วก็พี่ชายแล้วก็หลานค่ะ
โอ้
เอ้ยพี่พี่สาวด้วยค่ะ
พี่สาวด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับจากจากที่ไหนนะจังหวัดอะไรนะ
จังหวัดยะลาค่ะ
ยะลาไกลสุดเลยนะครับ
อำเภอเบตง
เอ่อ เป็นไงรู้สึกไงบ้างวันนี้ได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหันอ่า ด้านด้านของปริญญาเอา ด้านตราออกมาหน่อยเออสวยนะครับ เกสรารู้สึกไงบ้างถึงวันนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่อ่าประสบความสำเร็จ ไปอีกขั้นหนึ่งของการเรียน
อืม ครับ
ที่ม.อุบลค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง วันนี้ก็มากับคุณแม่เดี๋ยวขอพูดคุยกับคุณแม่หน่อยคุณแม่ครับ คุณแม่เป็นไงบ้างคุณแม่รู้สึกไงบ้างเห็นความสำเร็จของลูกครับ
ก็ภูมิใจมาก <laughs> ค่ะ
ครับภูมิใจมากเลย คุณแม่มาตั้งแต่ปีหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
มาอุบลบ่อยไหม
ก็ไม่ไม่บ่อยค่ะ มาครั้งแรกก็มาครั้งสุดท้ายนี่แหละ <laughs> มาส่งเออ
มาครั้งแรกก็คือมาส่ง เกสรา
ค่ะ
ตอนนั้นผมจำได้
เออ
ได้พูดคุยกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผ่านไปประมาณสี่ปี
สี่ปี
นะครับ
ค่ะ
อ่า
กว่าจะได้มาก็ สี่ปี <laughs> คุณพ่อไม่มาค่ะ
คุณพ่อไม่ได้มาเหรอครับแม่
คุณพ่อไม่สบาย
อ๋อ อ๋อไม่สบายครับ
ค่ะ อืม
ไกลไหมแม่กี่กิโลจากยะลามานี่
เป็น
เครื่อง
ฮะ เป็นพันกว่ากิโล
โหเป็นพัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินทางหลายวัน
ไม่
นะครับ
อืม
ขึ้นเครื่อง
ดีใจไหมวันนี้เห็นความสำเร็จลูกสาวครับ
ดีใจมาก
ดีใจมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับไหนพี่สาวเอาพี่สาวไหนพูดหน่อยครับพี่สาวเป็นไงเห็นความสำเร็จของน้อง
ก็ก็ยินดีแล้วก็ภูมิใจอะค่ะที่น้องทำได้อะค่ะ
ครับ
ก็คือแกมีความอดทนมากอะค่ะที่มาอยู่คนเดียวตั้งไกลตั้งสี่ปีอะค่ะ
อืม
<chuckles>
ครับ
ค่ะก็ก็โอเคที่แกก็ทำได้สำเร็จได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็คือว่าภูมิใจมากอะค่ะภูมิใจมากที่แกทำได้อะค่ะ
อืม โอ้ เกษรานี่เกียรตินิยมเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผลการเรียนเท่าไหร่เกษรา
อ่าสามจุดเก้าหนึ่งค่ะ
โอ้สามจุดเก้าหนึ่งนะครับสุดยอดเลยคุณแม่มีมีลูกกี่คนนะ
ห้าคนค่ะ
ห้าคนวันนี้มามากี่คน
มากันนี่พี่ชาย
เอา
อันนี้พี่สาว อันนี้ลูกอ่าสามพี่น้อง
เอาฮะอ่ะฮะ โอ้ครับไหนพี่ชายหน่อยครับขออนุญาตพูดคุยหน่อยเป็นไงเห็นความสำเร็จของน้องวันนี้ครับ
ก็เหมือนที่ที่แม่กับน้องพูดอะไรภูมิใจนะ
ครับ
ได้ประมาณนี้ก็เดือนแล้ว <laughs> โอเคแล้วนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
ครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะได้ไปถ่ายรูปต่อเนาะเดี๋ยวพูดกับเกษราหน่อยในช่วงท้ายเป็นเดี๋ยวไมค์สลับไมค์ด้านหนึ่งหน่อยนะครับโอเคครับขอบคุณเกษราวันนี้แล้วอ่าเกษราวางแผนยังไงต่อไปดีครับ
ค่ะ ก็อ่าตอนนี้ก็ได้งานทำแล้วก็อยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานรับราชการได้ดูแลครอบครัวได้ค่ะ
ครับวันนี้อยากขอบคุณใครพิเศษบ้างเกษรา
ค่ะ ก็ขอบคุณครอบครัวค่ะทุกคนเลยพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทุกคนโดยเฉพาะแม่ค่ะคือคือแกพยายามมาก
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอ่าชาวบ้านที่หนูเคยไปลงชุมชนแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างดีค่ะแล้วก็อ่าขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านในคณะค่ะแล้วก็อ่าอ่าต่างคณะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่อ่า support กันแล้วก็อยู่ด้วยกันอ่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอดค่ะแล้วก็ อ่าขอบคุณมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะที่ให้โอกาสหนูได้เข้ามาศึกษาแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณขออ่าทางสกอนะคะที่ให้ทุนหนูได้มาเรียนจนจบปริญญาตรีและประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณเกษราเช่นเดียวกันนะครับนำความสุขมาให้กับครอบครัวขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานและชีวิตครอบครัวต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้คุณแม่ได้ชื่นชมไหนขอ
ค่ะ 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 ค่ะ
ใบปริญญาให้คุณแม่ได้ชื่นชมหน่อยคุณแม่ดูหน่อยครับผมคุณแม่ดูไปยัง
<laughs>
ใช่ไหมโอ้โห เห็นไหมครับคุณแม่นี่ครับ เกสรา กามะนะครับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับนี่คือความภาคภูมิใจนะครับบัณฑิตมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับคุณแม่ก็ปลื้มใจมากเลยใช่ไหม
ปลื้มใจมากค่ะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวก็ อ่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปนะครับแล้วก็
ค่ะ
อ่า เดินทางกลับวันไหนแม่
เดินทางกลับพรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้เนาะเดินทางปลอดภัยนะครับแม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ
ค่ะ
อ่า ยังไงดีขอบคุณแม่ด้วยวิธีการไหนดี อืมครับผมนี่คือความ รักความผูกพันนะครับของ ครอบครัวนะครับเดินทางมาจากยะลาเลยทีเดียว นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้เดินทางกลับปลอดภัยนะครับยินดีด้วยครับบัณฑิตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับที่นี่มอบลาไปก่อนครับทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ